ไม่อยากช่วยก็ไม่เป็นไรก็คือจบเกมไปแล้ว นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้า ถ้าเราไม่ไม่มีบุญต่อกันไม่มีวาสนาต่อกันเนี่ย มันก็ท่านก็ไม่ช่วยครับไม่ช่วย ไม่ใช่ว่าพระจะช่วยได้ทุกท่านนะครับแล้วก็ มันอยู่ที่เรามีความสนใจมีความที่จะปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ ที่มีเมืองไทยก็ มีพระอรหันต์เยอะนะมีพระอรหันต์เยอะอยู่ที่เราจะ ขวนขวายหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญคือเราปฏิบัติโดยที่ ออกนอกเส้นทาง ตรงนั้นเส้นทางนี่ประเด็นที่ ทำให้โยมเป๋ไปเป๋ไปก็คือไปตามสาขาต่างๆก็ สุดท้ายก็ไม่ได้ยิงตาม main point ของหลักของศาสนานี่เป็นตัวที่ ทำให้เราช้าความหมายมันก็คือมันช้าช้าแต่ถ้าเรายิงตาม main point ก็คือให้มีสมถะวิปัสสนาครูบาอาจารย์ก็เล่นตัวสองตัวนี้นะก็คือสมถะวิปัสสนาก็คือให้สงบและ มีปัญญาแค่นี้ เมื่อเมื่อสงบมันก็เห็นสิ่งต่างๆเมื่อเห็นสิ่งต่างๆเห็นเห็นบาปเห็นบุญเห็นโทษเห็นคุณของโทษของมันแล้วก็ตัดได้ พอตัดได้ก็เข้าถึงเป้าหมายอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ได้ยืดเยื้อครับไม่ได้ยืดเยื้อ อันนั้นเนี่ย คุณจะทำประโยชน์ขนาดไหนคุณจะทำสุดท้ายเขาก็ แต่ว่า แม้แต่พวกที่ทำไม่ดี เวลาเผาเขาก็อ่านแต่ความดีของเขานะฮะ ความดีแต่ความดีเหล่านั้นเป็นความดีที่หน้ากาก ใส่หน้ากากให้กันเรามียศมี อะไรต่างๆก็อยู่ที่ยศก็อยู่ที่เสื้ออยู่ที่หมวกที่อะไร ครับแต่ถ้าความจริงถ้าถอดออกตรงนี้มาก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร